วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับเพื่อเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ จริงๆการปรับโครงสร้างธุรกิจเนี่ยมันมีหลาย purpose มากๆ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องโฟกัสกันในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าตลาดนะครับสำหรับวันนี้การเข้าตลาดจริงๆแล้วเนี่ยมันคงมีกฎเกณฑ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยประมาณ2หน่วยงานหลักก็คือหน่วยงานแรกก็คือตลาดหลักทรัพย์หน่วยงานที่2ที่คนไม่ค่อยรู้จักก็คือสำนักงานกลต.สำนักงานกลต.เนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลนะครับตลาดทุนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานนี้จะมีความสำคัญมากในการปรับโครงสร้างเพราะว่าเราต้องปรับโครงสร้างให้เป็นไปตามเกณฑ์ของเขาจริงๆการปรับโครงสร้างอย่างที่บอกว่ามี2 layer นะครับหลักๆก็คือ layer แรกเนี่ยปรับให้เป็นไปตามความต้องการของหน่วยงานต่างๆสำหรับ layer ที่2ก็เป็นการปรับโครงสร้างเพื่อให้บริษัทเนี่ยมีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ unlock value เพื่อที่จะนำไประดมทุนได้มูลค่าที่สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกที่เราจะมาคุยเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันถึงเรื่องของการปรับให้เป็นไปตามเกณฑ์ก่อนนะครับก็คือเกณฑ์ของตลาดแล้วก็เกณฑ์ของกลต.ทีนี้ในส่วนของตลาดเนี่ยเกณฑ์ตลาดเนี่ยก็เป็นหน่วยงานรัฐก็จริงแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เป็น marketplace แหละครับจริงๆก็ welcome คนที่จะให้มาซื้อขายเพราะฉะนั้นเกณฑ์ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจง่ายเพราะว่าเป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขนะครับเรียกว่า quantitative แล้วกันนะครับตัวเลขก็เห็นชัดกำไรเท่าไหร่ฐานทุนเท่าไหร่นะครับชัดเจนมากแต่หน่วยงานกลต.เนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่มีเกณฑ์ในลักษณะที่เป็นเกณฑ์เชิงคุณภาพหรือเรียกกันว่าเป็น qualitative ตรงนี้หมายถึงว่าบริษัทเนี่ยอาจจะต้องมีคุณสมบัติเพียงพอในแง่ของการบริหารจัดการมีโครงสร้างที่ไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะปรับโครงสร้างเนี่ยเราอาจจะต้องมามองถึงนิดนึงว่าการปรับโครงสร้างเนี่ย มันเหมือนกับการจัด กระดูกในร่างกายนะครับให้มันชัดเจนแล้วก็ตั้งตรงเพื่อที่เตรียมตัวต่อไปที่เราจะไปสร้างเสริมตรงอื่นประกอบกันอย่างที่เราได้นำเรียนไปแล้วก็คือโครงสร้างที่ตลาดหลักทรัพย์และกลต.เนี่ยนะครับมีความต้องการก็คงจะต้องมีความโปร่งใสนะครับมีการเติบโตอย่างยั่งยืนมีประสิทธิภาพมีอะไรต่างๆครบถ้วนหมดทีนี้ถามว่าเราจะเริ่มต้นยังไงล่ะให้มันเหมาะสมทีนี้เราก็คงต้องมีการเอ็กซเรย์ก่อนว่าโครงสร้างปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าตรวจสอบข้อมูลทางธุรกิจหรือเรียกกันว่า due diligence การทำ due diligence เนี่ยก็จะแบ่งเป็น angle หลักๆเนี่ยที่เราใช้ในการปรับโครงสร้างเนี่ยอยู่4มุมนะครับ ประกอบด้วยอันที่ 1 ก็เป็นเรื่องของตัวการทำ diligence ด้าน business ส่วนที่ 2 ก็เป็นด้านการทำ diligence ด้านการเงิน ส่วนที่ 3 ก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ diligence ด้านกฎหมาย แล้วก็ส่วนที่4เนี่ยก็จะเป็นการทำ diligence ด้าน accounting ย้อนกลับมาส่วนเรื่องของ business due diligence เนี่ยหรือ diligence ด้านเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยอันนี้ก็จะถูก cover โดยที่ปรึกษาทางการเงิน เขาก็คงต้องเข้าไปลงดูในรายละเอียดว่าบริษัทเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมไหนนะครับภาวะอุตสาหกรรมเหล่านั้นนี่เป็นยังไงครับแล้วก็แต่ละอุตสาหกรรมก็มีจุดเด่นจุดด้อยนะครับมีจุดที่เราจะต้องเข้าไปศึกษาในเชิงลึกเนี่ยอะไรบ้าง พอภาพใหญ่เราพอจะทราบแล้วเราก็จะลงลึกในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลบริษัทแล้วล่ะเราก็จะลงมาดูบริษัทว่าบริษัทประกอบธุรกิจอะไรบ้างนะครับมี competitiveness มีความสามารถในการแข่งขันใน area ไหนบ้าง แล้วเราก็ลงไปศึกษาถึงแผนธุรกิจของกลุ่มบริษัท แล้วพอเราเข้าใจมีความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัทแล้ว เราก็จะลงลึกข้ามไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ financial นะครับก็ลงไปสู่ financial due diligence อย่างแรกเราคงต้องถอยกลับไปดูเรื่องเกี่ยวกับงบการเงินของบริษัทก่อน ย้อนหลังกลับไปอย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยคือ 3 ปีนะครับต้องเข้าไปดูแล้วทำความเข้าใจในเชิงลึกให้ได้ว่าผลการประกอบการของบริษัทเนี่ยนะครับย้อนหลังมาเนี่ยมันมีแนวโน้มยังไง ต้องทำ trend analysis ให้ดูว่าใช่ชัดเจนว่ายอดขายก็ดีต้นทุนก็ดีกำไรก็ดีเนี่ยมันมีแนวโน้มไปยังไงนะครับดีขึ้นหรือแย่ลง แล้วเหตุและผลมันคืออะไรนะครับก็ต้องมีการเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับในเชิงลึกกับทางทีมผู้บริหารของบริษัทนะครับให้มีความเข้าใจถึงการประกอบธุรกิจ มีความเข้าใจถึงผลประกอบการของบริษัท ก่อนที่เราจะลงไปในรายละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างของบริษัทต่อไป ส่วนถัดมาก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับทาง diligence ด้านกฎหมาย ส่วนสำคัญที่ที่ปรึกษากฎหมายจะต้องเข้าไปดูก็คือเรื่องของคดีความที่อาจจะมีผลกระทบต่อบริษัทอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าเกิดว่าบริษัทมีคดีความเนี่ยที่ยังคงค้างอยู่ แล้วมันมีผลกระทบต่อบริษัทเนี่ยแน่นอนภายหลังการเข้าจดทะเบียนเนี่ยเกิดคดีความเหล่านั้นมันเกิด ให้ผลร้ายกับบริษัทขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อบริษัทจดทะเบียนในอนาคต เพราะฉะนั้นจะทำยังไงที่เราจะเห็นภาพนั้นก่อน และแก้ไขได้ก่อน แล้วตัวที่ปรึกษากฎหมายก็ยังต้องเข้าไปดูในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับข้อบังคับของบริษัท ว่ามีข้อจำกัดทางการโอนในเรื่องของตัวหลักทรัพย์ของบริษัทหรือไม่อย่างไร เพราะนี้มันเป็นข้อห้าม เนื่องจากว่าในการที่เราจะเข้าจดทะเบียนเนี่ยหุ้นของบริษัทมันต้องสามารถโอนเปลี่ยนมือได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีข้อจำกัดทางการโอนก็ต้องมีการแก้ไขข้อบังคับตรงนี้ชัดเจนซะก่อน เพราะฉะนั้น diligence ในส่วนกฎหมายก็จะประกอบด้วยข้อมูลประมาณนี้ ส่วน accounting เนี่ยก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบงบการเงินว่าในงบการเงินของบริษัทเนี่ยมีอะไรที่ยังมีข้อบกพร่องหรือเปล่า พวกนี้ก็อยู่ในกระดาษทำการของ auditor ที่ auditor ต้องเข้ามาดู และจะ report ไปถึงกลุ่มผู้บริหารโดยผ่าน mechanic ที่เรียกว่า management letter นะครับหรือจดหมายถึงผู้บริหารว่าในระบบบัญชีการเงินของบริษัทเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเอกสารเหล่านี้ทางที่ปรึกษาทางการเงินก็จะต้องขอดูด้วยเหมือนกันเพื่อจะเอามาดูว่าเฮ้ยมันมีข้อบกพร่องอะไรที่อยู่ในระบบบัญชีการเงิน ที่อาจจะทำให้บริษัทเนี่ยอาจจะออกงบการเงินได้ 1 ไม่ทันเวลา 2 ก็คือไม่ถูกต้องนะครับแล้วเราก็เตรียมแก้ไขก่อน พวกเหล่านี้ก็จะเป็น groundwork ที่เราต้องเตรียมในแง่ของการทำข้อมูลของบริษัทก่อนที่เราจะให้คำแนะนำใดๆในการปรับโครงสร้าง เสมือนว่าเป็น health check เบื้องต้นไปก่อนว่า health check เนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะเริ่มรักษาบริษัทนะครับเป็นเหมือนคุณหมอ ซึ่งเราจะได้ cover ต่อไปใน detail ในรายละเอียดต่อไปครับ ขอบคุณครับ